เราจะทำตามคำสอนที่หลวงพ่อสอน ที่มุ่งให้เรา ฝึกให้ถูกวิธีการ เราจะปรับปรุงหมั่นสังเกตอยู่ตลอดเวลา แก้ไขไปเรื่อยๆจะมีความเพียรไม่ท้อถอยไม่เบื่อหน่าย ไม่คิดฟุ้งซ่านไปเรื่องทางโลกมุ่ง ฝึกดู หาสาเหตุมันเป็นอะไรยังไง ถึงจะให้มันถูกวิธี ทีนี้นะ แล้วเดี๋ยวจะดีอย่างอัศจรรย์เลยเราอย่าจะนึกไม่ถึง เพราะมันมีอยู่แล้วธรรมะภายในแต่เป็นของละเอียด ไม่ใช่เราไปทำให้มันมี หน้าที่คือเราทำใจให้มันละเอียดด้วยวิธีการที่หลวงพ่อบอกนั่นแหละหยุดอย่างนิ่งเฉยๆสบายๆ ใจเย็นๆมีอะไรให้ดูแล้วก็ดูไป จะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของเป็นอะไรก็ตาม ก็อิฐหินมีโผล่มาในกลางก็ดูดูมาเรื่อยๆเดี๋ยวภาพสุดท้ายมันก็เป็นดวงธรรม เป็นองค์พระ เป็นพระหลายๆองค์ นี่เป็นอย่างนี้ ไม่ต้องไปปรับปรุงไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงไม่ต้องไปเพ่งขับไล่ หรือปัดไปภาพที่ไม่ต้องการออกจะให้เหลือแต่ที่ต้องการไม่ต้อง ดูมันเรื่อยๆดูได้ไหมเรื่อยๆเนี่ย ทำใจได้ไหมที่จะไม่รำคาญไม่เบื่อเนี่ย ดูมืดมืดก็ดูมืดมืดดู ดูที่ว่าเราจะใจเย็นพอไหม ไม่ให้เรากลุ้มได้ไหมดูมืดมืด สลัวสลัวให้ดูดูดูที่ว่า เราจะไม่กลุ้มได้ไหม มีสว่างให้ดูเราก็ดู สว่างให้ไหนเราก็ดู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 เฉยๆเห็นไหมเนี่ยวิชาวิธีเรียนมันง่ายอย่างนี้ แต่มันสวนทางกับที่เราเคยเรียนเนี่ยทำอย่างนี้เถอะเชื่อหลวงพ่อเลย เดี๋ยวจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นแล้วจะอัศจรรย์นะ คาดไม่ถึงเลยนึกไม่ถึงเลยว่าด้วยวิธีการอย่างนี้นี่ จะไปศึกษาสิ่งที่ลึกซึ้งและยิ่งใหญ่ได้อย่างน่าอัศจรรย์นี่เห็นไหม ส่วนมากเราจะคาดหวัง เดาไปว่าโอ้โหมันต้องยากมากมากเพราะวิธีการมันต้องซับซ้อน ไม่ใช่เลยบางอย่างเป็นอย่างนั้นแต่วิชาธรรมกายไม่ใช่ วิชาธรรมกายต้องง่ายๆอย่างเงี้ย หยุดนิ่งเฉยๆง่ายๆ เพราะฉะนั้นอย่าไปเดาว่ามันมา โอ้โห ยาก ลึกซึ้งต้องยากไม่ใช่นะไม่ใช่เสมอไป เนี่ยลึกซึ้งแต่ง่ายก็มีเห็นไหมถ้าถูกวิธี ลึกซึ้งแต่ง่ายยิ่งใหญ่แต่ง่ายมันมีอยู่นะของอย่างนี้ เพราะเหมือนเส้นผมบางภูเขาอย่างนี้แหละ ชาวโลกถึงไม่รู้เรื่อง และทำให้นักปฏิบัติที่สนใจ รักการปฏิบัติไม่ได้ผลก็เพราะ คาดไม่ถึง ไอ้เส้นผมบังภูเขาเนี่ยแหละ เทคนิคมันก็มีอยู่ตรงนี้นิดเดียวกันนะจะเข้าใจอย่างนี้เนี่ยคืนนี้ทะลุเลย ฮะ เข้าใจไหมเนี่ยนะ ทุกอย่างมันมีเทคนิคของมันเหมือนเส้นผมบังภูเขา เช่นเดียวการตั้งไข่เนี่ยแม่โคลัมบัสเดินทางไปได้ครึ่งโลกแล้วอยู่กลางทะเลเหงาๆขึ้นมา ชวน ลูกเรือเข้ามาอันไหนใครตั้งไข่ไก่ได้มั่ง ไม่มีใครตั้งไข่สักคนหนึ่งเลย โคลัมบัสบอกมานี่จับไข่ไก่ บุบไปหน่อยแล้วปุ๊บ ก่อนมันก็แบนตั้งได้ ลูกเรือบอกไม่เห็นได้ยากอะไรเลย อย่างนี้ใครๆก็ทำได้ โคลัมบัสบอกใช่มันไม่ยาก แต่ถ้าไม่รู้ก็ยาก เห็นไหม นี่กำลังเขี่ยเส้นผมบังภูเขาออกนะ เชื่อหลวงพ่อเถอะเลยเนี่ยมันลึกซึ้งจริงแต่มันวิธีการง่ายมันมีอยู่ นะเอาใหม่คืนนี้นั่งสบายๆมีความสุขนะจ๊ะ